สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้มาดามวันนี้จะพาท่านนะคะ มาชมการ ถอนมันนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าถอนมัน หรือว่าขุดมัน ส่วนมากก็จะตัดลำต้นเก็บไว้ก่อน มาขุดมันหรือว่าถอนมัน วันหลังโดยสมัยใหม่ก็จะนำ เครื่องทุ่นแรง ที่เป็นรถไถ ในการไถตามร่อง เพื่อที่จะถอนมันขึ้นมา หัวมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ปีนี้ มันมีราคา สองบาทกว่า แต่ว่ามันที่จังหวัดศรีสะเกษหัวมันนะคะ ปีนี้โดนพายุหลายลูกทำให้ มันไม่ค่อยสวยนะคะ และบางต้นก็จะมีแบบ หัวเน่าบ้างนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นไร่ดินแดงที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นไร่ของคุณแม่นะคะ ก็จะมี คนงานนะคะมา ตัด มัน ส่วนมากที่เขตขุนหาญเดี๋ยวนี้ก็จะ เหมาตัน หมายความว่ามีคนมาเหมา และหักค่าใช้จ่าย คิดเป็นตันนะคะ หักค่ารถ หักค่าคนงาน ส่วนที่เหลือเจ้าของไร่ก็จะได้ เงินที่เหลือ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว ตอนนี้หลานก็ มาไถให้แบบนี้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะคะ ก็จะดึงขึ้น และนำไปตัด เอามีดตัด ค่ะ ตอนนี้ก็จะไถ ไปทั้งหมดเลย นะคะ ปีที่แล้วหัวมันเล็กมากเลย แต่ว่าปีนี้หัวมัน ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าใส่ปุ๋ยประมาณสองครั้ง เห็นไหมคะ หัวมันใหญ่กว่าปีที่แล้ว ดินตรงนี้จะเป็นดินสีแดง หรือคนทั่วไปเรียกว่า ดินภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านอาโน้นนะคะ เราก็จะเก็บลำมันไว้เพื่อที่จะปลูก ในครั้งต่อไป แถวนี้ก็ยังไม่ ตัด ก็จะทำการนำรถไถนะคะ มาขุดตามร่อง ก็จะมี น้องๆพี่ๆเขามากองไว้แบบนี้ ตัด ตัดหัวมันออกนะคะ เราจะไปดูที่เขาตัดแล้วนะคะ ส่วนมากมันที่เขตจังหวัดศรีสะเกษก็จะขุดประมาณช่วง หลังปีใหม่มาแล้ว เพราะว่า จะไม่มีฝน ทำให้ได้น้ำหนักและเนื้อแป้ง มีราคาสูงขึ้น นี่ก็คือมันที่ตัดออกจากต้นแล้ว ก็จะกองไว้อย่างนี้ และจะนำขึ้นรถ เพื่อที่จะ ไปชั่งกิโลนะคะ เห็นไหมคะ นี่มันที่ตัดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ลำมันที่ตัดไว้ทำพันธุ์ ก็จะมาดูว่า แดดแรงมากนะคะช่วงนี้ ทำให้ลำมันเริ่ม แห้ง นี่คือตัดแล้วนะคะ จะไปดูว่า เขาจะตัดหัวมันแบบไหนบ้างนะคะ นี่กำลังตัดอยู่ ก็จะนำมากองกองไว้ และนำมาตัดแบบนี้นะคะ นะคะ หัวเยอะอยู่เนาะปีนี้เนาะ หัวเยอะอยู่ <laughs> แต่ว่ามันเล็กเนาะ
อืม
ค่ะ หัวเยอะนะคะ แต่ว่าเล็กนิดนึง เพราะว่าโดนพายุนะคะ ปีที่แล้ว หลายลูก
มันถกมันถกยังไงดิ
จ้ะ นี่ก็กำลังตัด โดยใช้มีดนะคะ ตัด เอาแต่หัว นะคะ นี่เป็นวิธีการตัด มันนะคะ จากต้น คิดว่าจะเสร็จไหมวันนี้
บ่เสร็จ
ไม่เสร็จเนาะ ค่ะ พี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ประมาณสิบไร่ค่ะตรงนี้ ตอนนี้ก็มีหลานมาช่วย ไถ ตามร่อง โดยใช้รถไถค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนจะใช้ คนขุดนะคะใช้เหล็ก ดันขึ้นแต่ว่าสมัยนี้ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตรงนี้เต็มที่สิบไร่ก็ประมาณ กะคร่าวๆนะคะ ใช้เวลาประมาณสองวันได้ ทั้ง ถอนขึ้นขุด และนำขึ้นรถ ไปชั่งตัน นี่ก็จะเป็นหัวมันที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เห็นไหมคะว่าหัวมันปีนี้ค่อนข้างใหญ่ ปีที่แล้วเล็กมากเลยและปีนี้นะคะ ปลูกมันถี่มากทำให้ ได้หัวมันเยอะขึ้น ตอนนี้กำลังไถไป ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกประมาณ กะคร่าวๆนะคะประมาณห้าไร่ ค่ะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตเกษตรกรที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ รถไถส่วนมากก็จะติด ต้นตดหมานะคะเพราะว่าที่นี่ต้นตดหมาที่ไร่เยอะมาก เป็นวัชพืชที่ขึ้นเยอะมากแต่ว่าต้นตดหมาที่นี่สามารถนำไป ใช้ประโยชน์ได้โดยการนำไป ทำขนมตดหมา เพื่อที่จะรับประทานตาม ฤดูกาลหรือว่าบางท่าน นำไป ทำขนมขาย มันก็ขึ้นตามนี่แหละค่ะ เราจะปลูกแบบยกล่อง เวลา นำรถไถขุดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะยก ขึ้นมาแบบนี้โดยที่ไม่ต้องขุดแบบ ใช้แรงเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าคนสมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยี ที่ทันสมัยแบบนี้ แต่ว่าเวลาการตัด หรือว่าการขนส่ง เราก็ใช้แรงงานคนอยู่ ค่ะวันนี้วันได้พาท่านมาชม ไร่มันสำปะหลังที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ไร่มันดินภูเขาไฟ เป็นดินสีแดงนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่าน มาชม สาระดีๆนะคะ วันนี้มันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ